ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ หลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนนะคะว่าดวงเราอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่เลยอะ ก็คือหลังตรุษจีนไปแล้วก็คือหลัง 8 9 10 กุมภาไปแล้วเนี่ย 6 7 ปีเนี้ยอะดวงคุณหลังตรุษจีนมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นยังไงต่อนะคะ เพราะอันนี้คือความเชื่อชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ อ่ะโอเค ก็กติกาเหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ หลับตานะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จากนั้นให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย 8 9 10 กุมภา 67 ไปแล้วเนี่ย ดวงคุณจะมีการรีโนเวทหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ค่ะ เมื่อเราอธิษฐานเสร็จลืมตาขึ้นมาเราจะพบกับกองไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองแรกจะเป็นไก่ กองที่ 2 จะเป็นสเต็ก และกองสุดท้ายที่ 3 จะเป็นปลานะคะ ให้ท่านเลือกมา 1 กองที่รู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาหรือถูกชะตาเราแล้ว พอเลือกเสร็จก็ไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานราวๆ1 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยจ้ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกองไพ่ที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ อ่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่กองแรกก่อนเลยกองไก่ เดี๋ยวเก็บที่เหลือมาก่อน โอเคค่ะ กองไก่นะคะ กองที่1หลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย หลัง 8 9 10 กุมภา 67 ไปแล้วเนี่ย ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ กองไก่มาดูกันเลยค่ะ กองที่1ใบแรกได้เดทมาเลย ใบที่2 6ไม้เท้า ใบที่3 5ไม้ ใบที่4 9เหรียญ 2ดาบ โอเค แอปขอขยายเดทก่อนเลย เดทเป็น7เหรียญขออีกใบหนึ่งค่ะ พระสังฆราช ขยาย5ไม้ค่ะ เด็กดาบ ขยาย2ดาบค่ะ 1ดาบ คือกองเนี้ยนะคะ ถามว่าหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย หลัง 8 9 10 กุมภา 67 ไปแล้วดวงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แอปว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ เพราะเปิดมามันใบแรกมันเดทมาเลยอะ หมายความว่า คนกองไก่เนี่ย น่าจะเจอเรื่องอะไรใหญ่ๆแบบ ที่มันเป็นฟีลสูญเสียมาก่อนอะ เช่น อาจจะ มันเจอชีวิตแบบ ขั้นเดทอะ เหมือนเราต้องเจอเรื่องราวยิ่งใหญ่ที่เป็นฟีลสูญเสียหรือเจ็บปวดแสนสาหัสมาค่ะ ช่วงแบบพฤศจิกาธันวามกราอะไรมาเนี่ยเราน่าจะเจอเรื่องใหญ่ๆมาจิตใจบอบช้ำมากเลยอะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะเดทแล้วขยายมาเป็นพระสังฆราช7เหรียญหมายความว่า ดวงเรา พ้นเคราะห์แล้วนะเราน่าจะใช้เวรใช้กรรมหมดแล้ว ปีที่ผ่านมา <laughs> มันเป็นการใช้เวรใช้กรรมหรือมันสิ้นสุดเคราะห์ร้ายแล้วถ้าเจอเรื่องอะไรหนักๆหนักๆทับถมทับถมมาเรื่อยๆยาวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันหมดแล้วมันไม่มีแล้วเราฟาดเคราะห์อะไรไปหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันถ้าเสียใจอะไรหนักๆมาหรือเจอเรื่องหนักๆซ้ำๆมาความเจ็บป่วยความทุกข์ มันสุดทางแล้วเดทคือสุดๆแล้วไม่ คุณไม่เจออะไรแล้ว เนี่ยเริ่มต้นหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ยอะชีวิตคุณจะเริ่มแบบมีบุญกุศลหนุนนำเริ่มแบบบุญที่เราสะสมไว้อะเริ่มกลับมาตอบแทนเรา นะคะถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างมันก็เป็นฟีลฟ้าหลังฝนอะเนอะเหมือน6ไม้อะ9เหรียญนี่คือเหมือนกับว่าเราจะกลับมาสง่าผ่าเผยเฉิดฉายในชีวิตอีกครั้งหนึ่งจะเน้นในเรื่องการงานการเงิน แอปรู้สึกว่าคุณจะกลับมามีชัยชนะ ในเรื่องการงานหรือความสำเร็จในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คุณจะกลับมาแบบเนี่ย9เหรียญรวยเลยเห็นไหม คุณจะกลับมารวยแบบมีเงินมีทองโอ้โห หลังตรุษจีนไปเนี่ยชีวิตคุณดีมากเลยอะ คุณจะกลับมาร่ำรวยการงานการเงินประสบความสำเร็จมากและที่สำคัญเลยนะ5ไม้เด็กดาบ2ดาบ1ดาบ คือศัตรูหมู่มารทำอะไรเราไม่ได้เลยเราจะตีเป็นแบบ เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ในรูปแบบของมนุษย์อะเช่น เพื่อนร่วมงานที่มันขัดเราอะหรือลูกน้องบริวารหรือคนที่ไม่ชอบเราอะ พวกเนี้ยเขาจะเหมือน แพ้ภัยตัวเองทำอะไรเราไม่ได้อะดวงเรามีความเข้มแข็งมากชนะทุกคน ไม่ว่าเรื่องอะไรจิตใจเราเข้มแข็งมาก เหมือนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตหลังจากนี้ในทุกเรื่องเลยนะคะแต่เท่าที่เห็นตรงนี้จะเป็นงานกับเงินนะยังไม่ได้ขึ้นเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรนะแต่ว่า เราจะกลับมาเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐีเลยอะรวยเลยนะคะ มาต้อนรับด้วยความรวยเลย แล้วก็ การงานการเงินสำเร็จชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ศัตรูทำอะไรไม่ได้ศัตรูนี่คือหงุดหงิดเลยอะเห็นแต่ความสำเร็จของเราเราเครียดไปเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองไก่นะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะ ใบแรกได้10ถ้วย ควีนดาบ7ดาบ สี่เหรียญ ขอขยาย เอ้ยไม่เอา ขอเพิ่มอีกใบหนึ่ง Lover ตืดตืดตืด ยังไงดีวะเนี่ยขยาย 7 ดาบสิ5 ไม้เหรอ ขยาย Queen ดาบ 3 ไม้ ขยาย Lover แอปว่าคำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็คือเขาบอกว่าคนกองไก่อะ แอปรู้สึกว่าตัวคุณจิตใจเข้มแข็งมากๆเลยอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณเหมือนถ้าคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ตัวเลือก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ประมาณว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอะไม่เปิดเผยหรือดูคลุมเครืออะไรบางอย่าง ไม่ได้รับการถูกเลือก ทีเป็นตัวจริงหรือดูไม่ค่อยเห็นความชัดเจนกับเรา แอปมองว่าหลังตรุษจีนมาเนี้ยคุณกองไก่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆคุณจะสามารถตัดความสัมพันธ์ toxic เหล่านี้ได้อย่างเด็ดขาดแล้วคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้ไปเจอความรักดีๆ ที่เป็นรักที่แท้จริงของเราอะรักที่มีการเปิดเผยชัดเจนเราคือภรรยาคือรักแท้คือความรักที่ดีอะที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ความรักแบบ หลบๆซ่อนๆ ไม่ให้ความชัดเจนกับเราอะมันจะเหมือนเราจะแบบไปเจอรักแท้รักดีๆในภายหลังแต่มันจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แอปมองว่าคุณต้องใช้เวลาราวๆ 3-4 เดือนหลังจากตรุษจีนไปแล้วเนี่ย คุณจะไปเจอรักแท้รักดีๆความรักที่มันชัดเจนสุดๆไปเลยอะ ที่ไม่ใช่แบบที่ผ่านมาที่เป็นความรักไม่ค่อยโอเคไม่สมหวัง แล้วสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจโฟกัสคือเรื่องการงานการเงินความสำเร็จซึ่งคุณจะทำมันได้ดีเลยแหละ นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองไก่นะคะ ก็ดีนะคะหลังตรุษจีนนี่ถือว่าดวงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ต่อไปกองที่2สเต็กนะคะ กองที่2สเต็กนะคะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างคืออันนี้มันเป็นความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ว่าหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย 8 9 10 กุมภาเนี่ยวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวอะไรไปแล้วเนี่ย คุณจะมีดวงคุณจะมีการรีโนเวทเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ยังไงบ้างคนกองสเต็กมาดูกันเลยค่ะหลังตรุษจีนจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ได้ไพ่3ถ้วยค่ะ 8เหรียญ 4เหรียญ Hangman 5เหรียญ Empress อ่ะโอเคขอขยาย Hangman ค่ะ Hangman คือ4ไม้ขยาย5เหรียญค่ะ7เหรียญ อ่ะโอเคสำหรับกองสเปคนะคะถามว่าหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย8 9 10 กุมภา67ไปแล้วดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง renovate ยังไงต่อบ้าง แอปมองว่าดวงจะดีมากเลยนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยคือความสุขใจในทุกๆวันเลยอ่ะหลังจากตรุษจีนไปแล้วเนี่ย8 9 10 กุมภา67ไปแล้วอ่ะแอปรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นอ่ะแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขอ่ะ <laughs> เหมือนดูเป็นคนมีความสุขกับชีวิตโคตรง่ายเลยเป็นคนโหมด easy style มาก นะคะเป็นคนแบบจิตใจดูเบิกบานแช่มชื่นขึ้นดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเห็นหมาเดินมาเห็นแมวเดินมา ฉันก็มีความสุขแล้วแบบสมมติขับรถรอไฟแดงโอ้โหเรามาในจังหวะที่1วินาทีแล้วไฟเขียวเลยโอ้โหวันนี้ดวงดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยดูมีความสุขกับเรื่องง่ายๆดูจิตใจเรามีแต่แบบ ความสดชื่นแจ่มใสพลังงานบวก แอปเห็นเรื่องสภาพจิตใจก่อนเลยคนกองสเปคนี่คือแบบมีแต่ความสุขมาเยือนจิตใจคิดบวกรับแต่สิ่งดีๆดูมีเป็นคน friendly น่ารักขึ้นน่ะอัธยาศัยดีจิตใจเราดูเปิดในแง่ความรู้สึกดีๆมากขึ้นน่ะคิดบวก แล้วเรื่องจริงชีวิตก็มีแต่ความสุขด้วยนะ ประมาณว่า เหมือนได้รับการตอบรับจากสังคมมากขึ้นเหมือนกับประมาณแบบว่า ถ้าเราไปไหนอย่างเงี้ยมีแต่คนอยากเป็นเพื่อนเราอยากสมาคมคบหากับเราดู welcome เราอะ แบบบางทีเราแบบ ดูจะเป็นคนมีเพื่อนง่ายขึ้นมีสังคมง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะมีออกงานเยอะนะช่วงหลังตรุษจีนแล้วจะมีดวงเหมือนกับว่า ไปงานแต่งงานบวชสังสรรค์ hang out กับเพื่อนฝูงกับสังคมอะไรพวกนี้เยอะ นะคะแล้วดวงคุณก็จะดูมีเสน่ห์ในสังคมด้วยไม่จำเป็นจะต้องเรื่องเพศตรงข้ามหรือเรื่องความรักเสมอไปประมาณว่าใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณน่ะใครๆก็อยากจีบคุณอยากรักคุณเหมือนดวงเจ้าเสน่ห์แล้วก็ มีความสดใสร่าเริงน่ารักในจิตใจเราแล้วทุกคนแล้วเราก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่คนอยากเป็นเพื่อนอยากเวลคัมต้อนรับเราอยากช่วยเหลือเรา รู้สึกเป็นดวงเมตตามหานิยมอะ <laughs> เหมือนเข้าหาใครก็สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เรื่องต่อมาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังตรุษจีนก็คือการเงินโคตรโคตรดีอะการเงินดีมากนะคะคุณจะร่ำรวยเงินทองเห็นไหม8เหรียญ4เหรียญรู้จักเก็บด้วยนะ คือไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมแล้วอะคุณจะเริ่มรู้จักเอาเงินเอาทองเนี่ย มาเก็บหอมรอมริบ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูเข้มงวดกับการใช้เงินมากจะแบบจะไม่ฟุ่มเฟือยเงินทองไม่เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วฉันจะเริ่มเก็บเงินเก็บทองแล้วคุณก็ทำมันได้ดีด้วยนะคุณมีความตั้งใจที่จะทำให้เรื่องบางอย่างอะสำเร็จแล้วคุณก็ทำมันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือ อะไรก็ตามที่อยู่ในหัวคุณน่ะที่คุณมองว่าเรื่องเนี้ยฉันทำได้ยากมากเลยอะบรรลุได้ยากมากเลยฉันจะต้องทำให้ได้ซึ่งหลังตรุษจีนคุณจะทำได้รู้สึกแอปรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานบวกมากเลยอะกองเนี้ย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ดูคิดเยอะขึ้นอะในเรื่องการใช้จ่ายเงินอะ ถ้าแต่เดิมมาเป็นคนชอบช็อปออนไลน์หรือว่า ใจอ่อนใครมายืมเงินก็ให้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วอะหลังตรุษจีนมาคุณจะเริ่มเก็บเงินประหยัดเงินรู้จักการใช้เงินมากขึ้น แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความร่ำรวยเห็นไหม มีแต่เงินมีแต่ทองอยากได้บ้านก็ได้อยากได้รถก็ได้อะไรประมาณเนี้ยดูทำเพื่อตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็ ดูมีความสุขง่ายๆแอปรู้สึกว่ามันดูเรียบง่ายแต่มันดูมีความสุขยิ่งใหญ่รอเราอยู่ ใครทำงานประจำก็ ชีวิตการงานก็จะดูมั่นคงทำผลงานได้ดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีเรื่องงานต่อไปในระยะยาวหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือฉลุยเลยอะรายได้ดีมาก ออเดอร์เข้ารัวๆเลยมีเงินเก็บ แล้วก็รายได้ดีด้วยนะคะทีนี้ ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องความรัก ซึ่งมันลง Empress แอปมองว่าสักประมาณนานๆหน่อยอะ สักครึ่งปีหลังไปแล้วอะคุณจะได้พบเจอกับความรักที่สดใสจะมีความรักใครโสดก็มีโอกาสมีแฟนที่แบบจริงจังไปเลยเหมือนเขาเลือกเราเป็นภรรยาเป็นความรักดีๆไปเลย ได้รับบทบาท เป็นเมียเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยเหมือนเราจะมีความ เป็นเจ้าหญิงในชีวิตนะคะเขาจะเลือกเรามาเป็นภรรยาเป็นรักแท้ แล้วก็ ชีวิตจะมีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นหลังจาก สักประมาณ เดือน7ไปแล้วอะเดือน7เดือน8ไปแล้วช่วงครึ่งปีหลังนี่จะเห็นได้ชัดเลยว่าชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขรอมาเลยไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินมันจะดูเข้าที่เข้าทาง success มากขึ้นนะคะ ใครที่ความสัมพันธ์ก็คือดีมากเลยอะมีโอกาสได้แต่งงานหรือเจอรักแท้เกิดการพัฒนาในแง่ความจริงจังขึ้นเหมือนเราจะได้รับการ treat เป็นตัวจริงอะไรประมาณนี้หรือใครที่ไม่มีแฟนก็มีโอกาสที่จะมีความรักดีๆไปเลยช่วงเดือน7เดือน8อะไรไปแล้วเนี่ยจะดีมากนะคะ โอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองสเต็กกองที่2นะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองสเต็กเพิ่มเติมนะคะ ใบแรกได้10ไม้ค่ะ ใบที่2 2ไม้ คิงดาบ โอ้4ไม้ ไนท์เหรียญโอ้โหดวงดีจัด ไม่มีไพ่เสียเลย คำแนะนำจากไพ่ <coughs> สำหรับคนกองสเต็กนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังตรุษจีนไปแล้วดวงคุณจะปังมากเลย คุณจะไม่เจอเรื่องไม่ดีแล้วอะแอปรู้สึกว่าดวงเปิดสุดๆไปเลยอะ เนี่ยเหมือนประมาณว่าหลังตรุษจีนไปแล้วนะโหงานเข้ารัวๆเลยอะใครทำธุรกิจส่วนตัวเตรียมความรวยไว้เลยอะคุณจะมีงานเยอะออเดอร์เยอะ รับทรัพย์แทบไม่ทันเลยนะคะแล้วบางคนมีโอกาสเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ ได้สำเร็จด้วยนะ แล้วก็แบบทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะคะแล้วก็ตัวคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีซึ่งคุณทำได้แบบสุดๆไปเลยอะ คุณเก่งมากนะคะ ใครทำงานประจำก็คือแบบดูเป็นคนแบบตั้งใจทำงานสร้างสมผลงานได้อย่างดีเยี่ยมจนแบบคุณได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในที่สุดมีความสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณแอปเห็นพลังงานถึงความตั้งใจในการรีโนเวทชีวิตตัวเองในทุกเรื่องเลยทีเนี้ยเรื่องสุดท้ายคือเรื่องความรักความสัมพันธ์อะช่วงประมาณสัก ใกล้ๆสักประมาณ ช่วง โซนครึ่งปีหลังไปแล้วอะมันจะเด่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะเหมือนเรามีโอกาสได้มีแฟนจริงจังเจอคนที่เข้ามาแบบประกาศความคอมมิตเมนต์จริงจังกับเราได้แต่งงานได้ชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หรือใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วอ่ะมันก็จะยิ่งรักกันยิ่งขึ้นได้แต่งงานได้มีลูกหรืออะไรเงี้ยแต่ใครที่ยังไม่มีแฟนก็มีโอกาสสละโสดนะช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยจะมีเรื่องดีๆปังๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก แต่ว่าถ้าช่วงเนี้ยช่วงหลังตรุษจีนช่วงแบบกุมภามีนาเมษาอะไรช่วงพฤษภาอะไรพวกเนี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวเรื่อง เก็บเงินเก็บทอง พัฒนาเลเวลระดับอาชีพการงานของตัวเองหรือพัฒนาตัวเองอยู่มันจะสำเร็จเป็นช่วงพัฒนาฟื้นฟูศักยภาพในหลายๆเรื่องซึ่งคุณทำได้ดีแล้วจะไปเห็นผลชัดช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วทั้งงานเงินความสำเร็จบ้านรถการแต่งงานหรือสิ่งดีๆมันจะตามมาช่วงครึ่งปีหลังความสำเร็จมันจะเริ่มทยอยมานะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองสเต็กนะคะสุดยอดเลยค่ะ ต่อไปกองสุดท้ายกองปลานะคะ ค่ะกองปลานะคะ หัวข้อของเราก็คือหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ย 8-9-10 กุมภา 67 ไปแล้วเนี่ย ดวงคุณกองปลากองที่3จะมีการเปลี่ยนแปลงรีโนเวทดวงไปในทิศทางไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ ใบแรกได้2ถ้วยค่ะ คิงไม้เท้า 9ถ้วย ฤาษี คิงถ้วย โอ้โห ดวงดีจัด คนกองนี้ แอปเห็นถึง <laughs> เรื่องแบบเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีเรื่องไม่ดีเลยอะ เพราะไพ่มันออกมาสวยทุกใบเลยอะ คนกองปลาคะ หลังตรุษจีน 8-9-10 กุมภา 67 ไปแล้วอะ ดวงคุณเปลี่ยนในทางที่ดีทุกเรื่องเลยอะ เรื่องแรกคือความรักเลย แอปมองว่าคุณจะโดดเด่นเรื่องความรักมากๆเลยอะ แอปรู้สึกว่าคุณจะได้เจอคู่แท้อะ ได้เจอความสัมพันธ์ที่มันแบบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตมันเป็นรักแท้จริงจังให้กับเราอะ คุณจะไม่ ใครโสดก็จะไม่โสดแล้วนะ จะได้เจอรักดีๆด้วย ไม่ใช่รักแบบ toxic หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษทั้งหลายแหละ ไม่เจอเลยนะคะ เจอแต่ความรักดีๆ เจอแต่คนจริงจังจริงใจ เข้ามาในชีวิต ได้มีความสุขเรื่องความรักอะค่ะ ขึ้นมาแบบโอ้โห ดีดีเรื่องความรักมากๆ เรื่องที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หน้าที่การงานคุณอะมันจะอยู่ในระดับสูง ใครทำงานประจำนี่คือแบบสุดยอดเลยอะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ได้เป็นระดับผู้บริหารไปแล้วหัวหน้า อะไรพวกเนี้ย หัวหน้าผู้จัดการ CEO หรือระดับบริหารไปแล้ว คุณก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีและไม่มีอุปสรรคอะไรเลย คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานคุณไม่มีอะไรติดขัดเลยอะคุณก็เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการ เป็น CEO อะไร เป็นผู้บริหารที่ทำได้ดีในสายตาของทุกคน และตัวคุณก็ภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ใครทำงานส่วนตัวก็ดีอะ แอปมองว่ามันมั่นคงอะ มันเหมือนกับ ในแต่ละวันก็รายได้งดงาม งานมั่นคง มีความสุขอะ เหมือนเรามีความสุขมากในทุกๆวัน แล้วก็อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป ดูมีความสุขในชีวิตอย่างล้นเหลือเลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณด้วยนะ เหมือนเป็นคนชอบทำบุญไหม เหมือนบุญกุศลนะส่งผลให้เจอแต่เรื่องดีๆงามๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูรักเรา ให้พรเราหรือ แนะเหมือน คอยแบบ เปลี่ยนทิศทางชีวิตคุณให้คุณเจอแต่เรื่องดีๆแล้วก็เรื่องความรักเนี่ยคือจะเจอคนดีๆจริงจังเข้ามาหาเรานะ จะเด่นๆช่วงประมาณสัก กันยาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้เจอความรักที่แท้จริงแต่จริงๆบางคนก็เจอเลยอะ เจอความรักดีๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดเรื่องความรักอะบางคนนี่ติดคุยหลายคนด้วยนะเนี่ย แต่ว่าแต่ละคนที่เข้ามา ก็คือมอบแต่ความจริงจังให้กับเราเราก็ต้องเลือกนิดนึงแต่ดวงช่วงกันยาไปแล้วอะ กันยาตุลาอะไรไปแล้วอะคุณอาจจะได้บทสรุปว่า จะเลือกคนที่เขารักเราจริงๆจริงๆเขาก็รักคุณกันทุกคนเลยนะแต่ว่าคุณอาจจะคุยไว้ก่อนก็ได้แล้วอาจจะไปเลือกจริงๆช่วงหลังกันยาไปแล้วซึ่งคุณก็จะเลือกได้ดีเลือกพ่อของลูกแม่ของลูกที่ดีกับคุณในที่สุดโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองปลานะคะกองนี้ก็โคตรดีเลยนะคะ เด่นเรื่องความรักอะแอปว่าแต่เรื่องงานก็มั่นคงอยู่ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองปลาเพิ่มเติมนะคะ ใบแรกได้ The Fool ค่ะ ใบที่สองห้าถ้วย แปดถ้วย <coughs> คิงดาบ ราชินีพระจันทร์ เจ็ดไม้ สามดาบ ห้าเหรียญ ไนท์ไม้ สองเหรียญ <coughs> The World คือ สิ่งที่ไพ่แนะนำอ่ะ เขาบอกว่าคนกองปลาเนี่ย ในอดีตนี่เจอในเรื่องความรักความสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะเพราะว่ากองเนี้ยจะเด่นเรื่องความรักที่ว่าหลังตรุษจีนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ป่ะเรื่องความรักดีๆทีเนี้ยเขาก็บอกว่าคนกองปลาเนี่ยเหมือนน่าจะเจอความรักความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยดีมาเยอะอะเจอแบบหลายรูปแบบที่มัน toxic แบบ ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอะมักจะตกเป็นตัวเลือกเขาหรือไปเจอรักซ้อนรักแทรกแล้วดูปวดใจหรือเจอความรักที่มาเป็นฟีลผลประโยชน์เงินทองอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยเจอเรื่องความรักดีๆเลยที่ผ่านมาไพ่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหลังตรุษจีนไปแล้วอะเตรียมต้อนรับความรักความสัมพันธ์ดีๆได้เลยอะเดี๋ยวมันจะมีคนที่แบบ เข้ามาใหม่ๆอะไม่เอาพลังงานเก่านะเป็นพลังงานใหม่เลยอะเขาจะมาเป็นรักแท้จริงให้กับคุณให้เตรียมรอได้เลย จะไม่ผิดหวังเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองปลานะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอเคค่ะก็จบลงแล้วสำหรับ EP นี้นะคะหลังตรุษจีนไปแล้วดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมกันจนจบคลิปเลยนะคะแอปก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ พบเจอแต่ความสุขสมหวังให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองความสุขในทุกเรื่องขอให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ต่อเนื่องไม่ขาดสายไปจนตลอดชีวิตของทุกคนเลยนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า